ใส่นอเนื้อเสียน ลูกขอเรียนอัญเชิญมา ประทับดง จำปานี ประทับดง จำปา นี สีตั้งย่อมาเชิญผู้ปาลิจิตซอยอยู่สู้ให้ดังหวังมาอยู่ยังหวังไม่จำปาดงหวังว่าคงสดใสต่อไปไพ่ซอยลูกหลานคอยกะว้อยว้อยน้ำพ่อปาลิจิตบ่ทอมาหอดบ่นานองค์ปู่ท่านถึงที่จุดหมายยี่สิบสามเวลาบอกเกินหกทุ่มเช้ามังหุ่มตุ้มกันน้องพี่สิบแปดนี้ย่อนี่หกหานั่นพ่อสอ โอ้หนอไม่ต้องเศร้าโศกพ่อจะให้โชคทำดีต่อไป สัพพทุกข์สัพพโศกโรคภัยเสนียดจันไรให้หายไปเลยจิตเคยมีแค้นเครื่องขุนให้ใจว้าวุ่นปิดห่วงบ่วงมารรักโลภโกรธหลงสงสารให้อันตรธานมาลายหายไปการให้ใดๆในโลกอย่าพ้นทุกข์โศกต้องให้อภัยทานชาดกพ่อเคยกล่าวขานเรื่องเล่าตำนานองค์พระเวสสันดรอวยพรลูกหลานผู้กล้าอัญเชิญปู่มาประทับจำปาดงขอเจ้าได้พลาอานิสงส์ศรัทธามั่นคงไม่มีแคลนคลอน โอ้ยนอชายฟังเอาท่อนไทยเฮาน้องพี่เกิดมาในชาตินี้อย่าแวะเข้าป่าน้ำสินข้อห้ามสามอยู่เป็นคนอย่าพากันสับสนอย่างวนเวียนอ้อมซ้อมเอาไว้ลูกหลานของปู่องค์สัมมาเพิ่นหูยังเทศสั่งสอนทุกอยากหอนลำบากปันใดให้มีศีลในใจสุ่มเย็นเรื่องเลื่อยเอาอาเอื้อยให้ทำบุญสั่งก่อสังขารเฮานั่นนอพ่อจริงแท้อีหลีจากโลกนี้ไปสู่จุดหมายคือสวรรค์เมืองแมนแห่งแดนสุดท้าย แห่งแดน นอสุดท้ายเออ
นางรำก็จะมีนะน้องสาวมนน้องตองน้องดาด้าน้องออมน้องย่าชินะนางรำของเรานะ
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
น้องๆนะมาหารายได้ช่วงปิดเทอมนะครับผม
นะโมตัสสะภะคะวะโตอะระหะโตสัมมาสัมพุทธัสสะ
กดไลค์กดหัวใจให้น้องๆด้วยนะครับ
ด้วยแรงศรัทธาลูกจึงได้มาไหว้ วอนขอปู่องค์ปาริจิตนาคราชอุ้มชูให้เกื้อหนุนนำส่งบุญพลา ประทับอยู่กกอกลูกหลานปู่ท่านจงเมตตาปกป้องคุ้มครองเถิดนา ด้วยเทพเทวา ให้มา บันดล
สวัสดีทุกท่านนะครับนะสวัสดีแอดมอมแมมครับผมนะ อันนี้เป็นการแต่งตัวที่ไม่ค่อยคุ้นเท่าไหร่เนาะนะ เขียวแดงนะครับผม เมื่อก่อนเราจะโทนเขียวขาวเขียวล้วน เขียวเหลืองนะเออแต่โทนสีนี้ก็สวยงามอีกแบบหนึ่งนะ
ท่านเอ๋ยมือประนมนอละแม่นย่อบายบูชานอเจ้าองค์ปู่ปาริจิตนอละแม่นทรงอยู่ ไทยบ้านนั่นละแม่นอยู่เย็นสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ยสู่คนละสู่คนเฮาเอ๋ย ท่านเอ๋ยผู้ที่มานอละแม่นกราบกลมขอพรนอเจ้าองค์ปู่ขอสิ่งใดน้องให้เพิ่นฮับหู สมดามนั่นละแม่นดังใจ สมพรละสมพรเฮาขอ สมพรละสมพรเฮาเด้อ
ยั่ว แรง แรงคุณยายสมอนน่ะแรงคุณยายสมอนยั่วยั่วแรงแรงแรงนี้คุณยายสมอน
กราบไหว้องค์ปู่ปาริจิตให้บุญหนุนนำลูกหลานสายศีลสายธรรมขอให้ร่ำรวยดังใจประสงค์ รวยศีลรวยธรรมรวยน้ำใจให้มีสุขล้น หมดยากทุ ความกังวลขจัดปัดพ้นไร้โรคโรคา เจ้าเอ๋ยกกกอกเฮาเนอละแม่นทินนี่กกตูมดงหลวงนันทาน บุกดานเนอละแม่นเมืองนี้มีแท้ตั้งแต่สิ่งดี เมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ยเมืองไทยละเมืองไทยเฮาเอ๋ย เจ้าเอ๋ยลัตนานอผู้ลำลอง แต่งก่อนนอเจ้าไหว้ผู้ขอกุศลนอละแม่นซอยอยู่ สู้ขึ้นนั่นละแม่นโด่งดัง หมอลำสายทำปูเอ๋ยหมอลำสายทำปูเอ๋ยปูเอ๋ยละปูเอ๋ยปูเอ๋ย ท่านเอ๋ยออสิลำนอละแม่นลงไหว สมใจเด้อเจ้าทุกทาน มีความสุขนอละแม่นทุกทาน เงินล้านนั่นละแม่นล้นเป่งรวยสินรวยทำนำเด้อรวยสินรวยทำนำเด้อนำเด้อละนำเด้อนำเด้อ
จบแล้วนะฮะวันนี้น้องตองรำสวยมากเลยนะฮะ เอฟ ซี ชมมาหลายท่านเลย เอา เอาไปล้อมแล้วเลย
อืม บ๊ายบาย
ก็ขอ พี่อยู่ตรงนี้ใช่ไหม
มา
สัมภาษณ์ตอนนี้ก็สำเร็จแล้วแล้วมาแก้บนแล้วก็ ขอพรต่อเลยขอให้บริษัทที่เปิดเนี่ยมีกิจการรุ่งเรืองกับลูกค้าขอให้ได้เงินไหลลื่นตามกำหนด
อืม อืม
ประมาณนั้นค่ะ
ครับผม
สาธุสาธ
โอเคไหม
ุ
ครับผมนะ
ขอให้พรนั้นพลันสำเร็จพลันสำเร็จ
ค่ะขอบคุณนะขอให้
นะ
ขอให้มีสุขภาพแข็งแรงคิดสิ่งใดขอให้สมปรารถนานะคะ
ครับผม
ขอบคุณค่ะสวัสดีค่ะ
พรุ่งนี้ก็ขอให้เอฟ ซี นะ นั่น
อืม <chuckles>
อ่ะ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 
เอาจริงๆ
นี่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 น้องตองเอฟ
นี่
ซี บอกว่าวันนี้น้องตองรำสวยเป็นพิเศษเลย
เออ
นี่นะฮะน้องตองอยู่ตรงนี้นะฮะ อ่ะขอบคุณทุกท่านที่รับชมนะเดี๋ยวพี่เสือก็
ไปกินข้าวต้มนะ
จะลงไลฟ์แล้วเนาะนะฮะเพราะว่าไม่มีรำแล้ว
ไปกินก็เอ๊ะไปเจอไปเจอเพื่อนอีกเลย
เออ เออ
เพื่อนคนนั้นอ่ะอ้วนๆอ่ะที่ชวนไปเล่นไง ไปเล่นด้วยกันไปเล่นด้วยกันกินไปไปเล่นด้วยกันน่ะนะอ้วนๆร้านข้าวต้มไงเด็กตัวเล็กๆกันนะ เออเด็กตัวอ้วนบอกไปเล่นด้วยกันเล่นด้วยกันขนาดกินอยู่ยังมาคน
เฮ้ย เฮ้ยน้องตองน้องตองจะไป
นั่นแหละ
กับแอดชัยบ่
มาเห็นบอกว่าลุงหว่างจะเป็นเจ้าภาพก็เลยบอกอุ้ยเดี๋ยวลุงชัยไปด้วยสั่งเต็มโต๊ะเลยให้ลุงหว่างจ่ายเนอะ
ฮะ โอ้ โอ้ยกินไม่หมด
<laughs> ไม่เป็นไรเรามีถุงกับปินโตห่อไป
ไม่ไหว
เนอะ ไม่ต้องไปหวั่นเลย
ไม่ไหวไม่ไหว
<laughs>
นี่เลี้ยง เลี้ยงคนเลี้ยงคนเนี่ย
พอกินเสร็จปุ๊บบอกว่าพ่อพ่อพ่อเซเว่นอยู่ใกล้เดี๋ยวไปเซเว่นต่อเลยไหมล่ะพอเซเว่นไปหน่อยปั๊บเราก็เลยไป ดี ไอ วาย อีกโอ้โหต่อเนื่องเลยลูกเอ้ยรับรองรถรถอีพ่อหวานนี่ใส่ของได้เต็มคอกเลยเต็มคัน